สวัสดีครับผมวันนี้ผมแพนวันนี้จะมา reaction คลิป อ่า ไม่ใช่คลิปขอไป เพลงที่พี่ไรอัลกาจบัณฑิตร้องเปิดศึก นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าสลับ กันเนาะเพราะว่า The Mask The Mask ตอนนี้ผมรู้ถึงพันหรือยังนะฮะเก้าร้อยกว่า นะ Mask Singer ทเวล หน้ากาก T-Rex นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
วันวันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้ง
ผมไม่รู้เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่านะผมผมเอาไมค์ไว้ต่ำ แล้วผมตั้งพัดลมจ่อไว้แต่ไม่รู้มันเข้าไมค์หรือเปล่า
เธอเป็นแก้วใบหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเทเติมลงไปมีแต่ล้นออก คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน คนใหม่รักใหม่เลย
อันนี้สมัยพี่โฟกัสจรัสพลเป็นยังครองแชมป์อยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าแชมป์กี่สมัยนะตอนเนี้ย
จริงๆเข้าใจอยู่
ลืมแล้ว
กับความทรงจำครั้งเก่าแต่อย่าเอามันมาปิดกั้นหัวใจ
โอ้ย ข้อความเข้าอะไรเมื่อกี้ไม่รู้เสียงมันเข้าหรือเปล่านะ ว่ามันไม่มีอะไรบ่งบอกได้เลยนะฮะ
แก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจที่นะเธอ รับหน่อยรู้หน่อยความรักจากฉัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเริ่มหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ บอกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเริ่มหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
เพลงแนวมันๆนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เท่าที่เห็นนะ พี่อันไม่ค่อยแบบว่าแบบเอาเพลงมันๆสักเท่าไหร่ แต่ก็มีบ้างแต่มีน้อยนะฮะ จบแล้ว นะนะแบบอ่ะโอเค นะคุณผู้ชมอ่ะ สั้นมากเลย <laughs> ผมเพิ่งหันมาดูตัวเลขบนจอ สองนาทีกว่า ตอนนี้สามนาทีแหละ สุดยอดเลย นะคือ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงของวง Endorphin Endo เออ นั่นแหละ Endorphin เออ Endorphin อะไรวะเนี่ย นะฮะ ก็คือ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หลังๆเนี่ย ที่ดูนะฮะ เป็นเพลงของพี่เบิร์ดธงชัย คือแบบ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวจะเอาเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยมา มานะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเพลงอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเอามาในคลิปหน้า วันนี้วันที่ผมถ่ายเนี่ยคือ วันพุธ นะฮะ แล้วก็ คลิปนี้คือลงสัปดาห์หน้านะฮะ สัปดาห์หน้าก็คือจะผมจะเหลือเวลาอีกแค่สามวันเท่านั้น คือผมเปิดเทอมวันที่ยี่สิบหก เปิดเทอมวันที่ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นผมก็ต้องดองคลิปไว้ก่อนให้ทัน แล้วก็ ไม่รู้แหละว่าเดือนหน้าจะมีคลิปหรือเปล่านะคุณผู้ชมอะ เราต้องรอดูเดือนหน้า เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยก็คือจะแบบว่าแบบ ไม่รู้อะว่าจะได้ react แบบนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าได้ react เนี่ยก็จะ react ให้ดู เลยนะฮะ พยายามอยู่ก็พยายามจะดองไว้แต่บางทีมันก็ขี้เกียจเหมือนกันนะฮะ ร่างกายก็ไม่ค่อยเต็มร้อยอยู่ นะ ตอนนี้นะฮะ อากาศมันก็เป็น แปลงบ่อยนะฮะ ก็ดูแลด้วยนะ เพราะบางทีฝนมันบางทีฝนตกเย็นๆก็มี นะฮะ แล้วเนี่ยเอานอนไม่ได้เนาะ เอาละฮะ คุณผู้ชมฮะหมดแล้วผมเจอกันใหม่ ใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม